เมื่อกี้อาจารย์ลิงบอกว่ามีเรื่องของการเตือนให้ระวัง เพราะฉะนั้นไม่รอช้า ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ
เอาเลยไหม
เอามาเปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้จะเจออุบัติเหตุทางน้ำ
มาสิงโตตอบค่ะตอบว่าราศี สิงห์ค่ะตอบว่าเป็นพี่ไอซ์ชายนะคะเป็นพี่ไอซ์ชายทำไม
ครับ
เพราะว่าคือ เวลาเราอยู่ด้วยกันหรือว่าเจอที่ฟิตเนสนะครับคือพี่เขาจะงานจ้างเยอะมาก
แต่คิวยังเหลือนะคิวยังเหลือ
ยังรับเพิ่มได้
สามารถรับได้
อีก
ก็เดาด้วยครับเพราะว่าพี่เขาเดินทางเยอะอะไรเงี้ยครับ
อีกกี่ปีจบเนี่ย
มือ
ถามแล้ว2 ปี
จะเอาให้ได้อะ น้องมิ้นค่ะน้องมิ้นตอบว่า ราศีมีนค่ะพี่ไอซ์
เพราะว่าพี่ไอซ์เขาจะเป็นคนชอบเล่นกีฬาทางน้ำ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ดำดูปะการังใช่ไหมชอบไปอะไรอย่างเงี้ยก็ น่าจะแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรนิดๆหน่อยๆ
น้องมิ้นล่ะลูกเล่นกีฬาอะไร
มิ้นจะไม่เล่นกีฬาเกี่ยวกับทางน้ำเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนกลัว ว่ายน้ำไม่เป็น
ไหมลูกหมอก้อมตอบว่าราศี ธนูค่ะพี่เหมียว
พี่เหมียว
ทำไม
พี่เหมียวเนี่ยเขาชอบยุ่งย่ามกับพวกนาวิกโยธิน เขาชอบไปไหนมาไหนกับนาวิกโยธิน มันไม่จำเป็นต้องไปจมน้ำอะไรก็ได้แต่อาจจะไปเกี่ยวกับทางน้ำไง
นี่ผมขอทราบสักนิดหนึ่งหมอกล้องเนี่ยไม่ใช่หมอแผนปัจจุบันเป็นหมอดูใช่ไหมครับ
หมอทำฝัน แล้วมันก็เป็นไปได้ว่าเอ๊ะแบบว่าเวลาไปที่ก็ไปแอะกับเขาอย่างเงี้ยภรรยาเขาเนี่ยเขาก็อาจคิดอะไรก็ได้
โดนตลบหลังภรรยาของนาวิกโยธิน
ใช่ครับว่าอุบัติเหตุทางน้ำนี่อาจจะเป็นนาวิกโยธิน
เอามาที่น้องไอซ์กันน้องไอซ์ตอบว่า ราศี มังกรค่ะ
ค่ะ เพราะดูในนี้แล้วเนี่ยคนที่แบบดู บอบบางที่สุดดูที่จะแบบว่า น่าจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำก็น่าจะเป็นน้องมิ้นเพราะว่าบทละครเนี่ยสมมติมีแบบพระเอกช่วยด้วยแบบจมน้ำตกน้ำอะไรมันอาจจะมีแนวน้ำซีนอย่างนั้นแล้วมันอันตรายอะไรเงี้ยค่ะ
มาพี่บิ๊ก
พี่บิ๊กครับ
แต่ว่าราศี มังกรค่ะตอบเป็นพี่มิ้น
เหมือนกันเหรอคิดเหมือนกันว่า
ทำไม
เปล่าจริงๆแล้วพี่สาวแท้ๆของผมเนี่ยเป็นคนราศีมังกรพอดีแล้วพี่สาวผมเนี่ยเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น ซึ่งคราวนี้เขาก็ช่วงนี้เขาไปหัดว่ายอะไรเงี้ยซึ่งพี่สาวผมเป็นคนแบบกระโดกกระเดกอ่ะผมดูแล้วน่าจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
เช่นกินน้ำแข็งอยู่น้ำแข็งติดคอตาย
เขาเรียนว่ายน้ำเขาไปเรียนว่ายน้ำน้องเป็นห่วง
ครับ
พี่ฮายตอบว่า
ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นตัวเองแต่อย่างลิงพูดมีเหตุผลแล้วก็ไม่ได้ตามใคร
มังกร น้องมิ้นด้วย
มิ้นเหมือนกัน
อย่างที่ไอพูดเมื่อสักครู่มีเหตุผลว่าน้องเขาบอบบางมากแล้วบวกกับน้องก็บอกว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
พี่ตุ้ยค่ะพี่ตุ้ยตอบว่าราศี พิจิก หมอกล้อง
หมอกล้อง
คือด้วยความที่มันไม่มีข้อมูลอะไรใด ๆ เลยกับพี่ๆคนแล้วก็
เดาเลยอะ
เอาจุดที่มันจะน่าเสี่ยงที่สุดก็คืออาชีพนักแสดงครับ
ครับผม
เมื่อกี้คุยกับกล้องตอนก่อนเข้ารายการเขาจะเปิดละครเรื่องใหม่อยู่ ฟอร์มยักษ์อยู่อย่างเงี้ยฮะ เดา
ก็เลยเดา
ไม่ได้แช่งนะ
ดูจากงาน
ละครชื่อเรื่องอะไรน่านน้ำ
พี่ไอซ์ศรัณยูค่ะ
น้ำตกที่ซกเล็ก
พี่ไอซ์ศรัณยูตอบว่าราศี สิงห์ด้วยเอาตัวเองเอาตัวเอง
อ๋อเพราะจมน้ำแถวบ้าน
ไม่ว่ากัน
ยังไงพี่ไอ้
เพราะว่าเอาจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ย ผมเกือบตายเพราะน้ำอยู่หลายครั้งครับ จริงๆ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนี่ย คือเคยเข้าห้อง ICU เพราะน้ำหนึ่งครั้ง ก็คือจมน้ำตอนเด็กคือเล่นคือพอดีที่บ้านที่ชิคาโกเนี่ยคือโอ่ง
บ้านอยู่ชิคาโก้ฮะ
ฟังเพลินๆเลยนะเนี่ย
ชิคาโก้มีโอ่งอะลูก
รู้สึกว่าชัยนาทอ่างทองเลย
ชัยนาทชัยนาทครับชัยนาทคือหลังบ้านเนี่ยก็ครับพี่
ชิคาโองเด็กเมกาเหมือนกัน
เด็กเมกาเหมือนกัน
รัฐอะไรของผมอยู่เมกาบางนา
เมกาบางนา ไม่ใช่เมกา
ครับ ก็เด็กๆก็เล่นเล่นดำน้ำกับพี่ชายในโอ่งแล้วก็หัวจมลงไปในโอ่งแล้วก็ขาดอากาศหายใจขาดออกซิเจนก็เข้า ICU ไปทีนึงแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยก็เคยไปเล่นเคเบิลใช่ไปเล่นเคเบิลแล้วก็เพื่อนคิดว่าแบบเฮ้ยเราแบบสนุกสนานมากแบบไม่ได้ใส่ชูชีพด้วยอะไรเงี้ยก็หล่นลงไปในบึงนะครับคือใจเราเราก็ยังคิดว่าเฮ้ยเราไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่มันรู้ตัวอีกทีคือมันสำลักจะตายแล้วอะมันแบบ
แต่หนูก็ทนเนาะ อันใหม่มาแล้วนะอันใหม่มาแล้ว
ยังไงอะหมายถึงหนูก็ทนควรจะตายไปได้แล้วเหรอ
เล่นซ้ำแล้วซ้ำอีก
ยังไงเนี่ย
มาพี่เมียว
พี่เมียวก็ไม่มีความรู้เรื่องดวงอะค่ะ แต่ตอบอันเนี้ยเพราะว่าอยากให้เกิดขึ้น
พี่ตอบว่าราศี หมึกหมดหมด
ค่อยชั่วหน่อยคุณด้วย
คุณหมอด้วย
เห็นไหมแล้วขอบคุณมากหมึก หมดจริงๆ
อ๋อเพราะจำเอาด็อกไงเขาเวลาเขาไปฝรั่ง
นี่บอกว่าหมึกหมดจริงๆ เนี่ยค่ะคือราศีเนี้ย ไม่มีอุบัติเหตุทางน้ำก็ต้องโดนอะไรที่ตายอยู่แล้วใช่ค่ะเพราะฉะนั้นให้มันโดนทางน้ำจะได้เย็นๆ
พี่ชาวมาแล้วตอบว่าราศีตุลค่ะ ตอบเป็นพี่แม่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่คิดว่าเป็นน้องแม่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นคน แล้วก็เดินทางต่างประเทศบ่อย
แต่เขาไม่ได้ลงน้ำนี่หนูก็ไปซีอานหิมะนู่นน่ะ
ในช่วงอาจจะมีบางประเทศที่อาจจะต้องไปเกาะหมู่เกาะหรือว่าอาจจะต้องเดินทางด้วยเรือ แต่อันนี้คืออาจไม่ได้แช่งน้องแม่แต่ด้วยดวงของน้องแม่ราศีตุลแล้วเนี่ยในปีหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง
พี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ยตอบว่าราศี มังกรค่ะตอบมิ้นด้วยมิ้นด้วย
ทำไมอะครับ
ตอนแรกมองไว้อาจจะเป็นสิงโตก็ได้แต่ถ้าสิงโตจะจมน้ำนุ้ยจะเป็นคนช่วยเอง
เอามาพี่แม่ตอบว่าราศี หมอกล้องด้วยเอาหมอกล้องทำไมอ่ะ
หมอกล้องต้องมีอุบัติเหตุทางน้ำไม่
อย่าใช้คำว่าต้องสิครับ
ต้องมีอย่างเช่นว่า
กันนะคุณ
อาจจะเป็นพวกแบบว่าลื่นหัวกระแทกอ่างอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ลิงสงสารหมอกล้องอย่านะอย่าเป็นเขานะ
เดี๋ยวผมจะจัดให้
อาจารย์ลิงฝัน
ราศีที่ในช่วงนี้จะเจออุบัติเหตุทางน้ำคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี